ตามหลักพระพุทธศาสนาท่านสอนไว้ชัดเจนว่าทางศีลภาวนา มีการให้การรักษา สามระดับชั้นในการปฏิบัติธรรมการบริจาคทานของทายกทายิกา ทายกทายิกาแปลว่าผู้เสียสละ จตุปัจจัยและกัปปิยภัณฑ์ เอามาถวายในท่ามกลางสงฆ์หรือเสียสละทั่วไป ในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าทายก และทายิกา คำว่าทายกทายิกานั้นเป็นผู้เสียสละแล้ว เป็นผู้ให้แล้ว เป็นผู้ช่วยแล้ว เป็นผู้ที่สร้างความดีให้ซึ่งกันและกันแล้ว เรียกว่าทายก เรียกว่าทายิกา อย่างนี้เป็นผู้ให้ ผู้เสียสละ ก็เรียกว่าทายกทายิกาเป็นต้น แต่การให้การช่วยการเสียสละนี้ ก็เรียกว่าการบำเพ็ญทานนั่นเอง ยกตัวอย่าง เราจะทำบุญบ้าน ขอสิริมงคลแก่พระสงฆ์ ให้ตัวเองเจริญปลูกบ้านใหม่ ก็ฉลองกัน บำเพ็ญกุศลกัน เจ้าของบ้านนั้นก็เรียกว่าทายกทายิกา เป็นผู้ทำบุญ เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ให้และช่วย ได้ด้วยตนเองแล้วก็ให้ชื่อฉายาว่าทายกทายิกาเป็นต้น แต่ผู้ปฏิบัติธรรม ในพระพุทธศาสนา ก็เรียกว่าอุบาสก เรียกว่าอุบาสิกา ยอมปฏิบัติและรักษาไว้ ซึ่งศีลอุโบสถ มีกำหนดองค์แปดประการและกรรมบถ10ครบ จึงเรียกว่าอุบาสกอุบาสิการักษาไว้ที่จิตใจ มีความหมายอย่างนั้น อุบาสกอุบาสิกานั้นรักษาศีลรักษาอุโบสถ ก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรม เมื่อธรรมะปฏิบัตินุ่งขาวห่มขาว ก็ถือว่าบวช เป็นการบวชเนกขัมมะปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วก็เรียกอุบาสกอุบาสิกา แสดงตนเป็นอุบาสกบ้างแสดงตนเป็นอุบาสิกาบ้าง ได้รับกรรมฐานแต่สมาทานศีล สมาทานกรรมฐาน นั้นแล้ว ก็เอามาประพฤติตนและปฏิบัติให้กับตน ตัวเองก็มีธรรมะ มีศีลสมาธิปัญญาอยู่ครบ เป็นการกำหนดจิตใช้สติปัญญา เจริญสติปัฏฐานสี่มรรคแปดอริยสัจสี่ ก็มีศีลสมาธิปัญญา มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตไว้ให้ได้ เมื่อควบคุมจิตไว้ได้ดีแล้ว ก็ถือท่านเหล่านั้นมีธรรมะแล้ว มีการปฏิบัติปฏิบัติชอบแล้ว เป็นมหากุศลแล้ว นั่นก็เรียกว่าองค์ภาวนา การภาวนาเนี่ยต้องการจะให้มันผุดขึ้นมาให้ใสสะอาดในดวงจิตดวงใจ มีประโยชน์สำหรับที่ปฏิบัติธรรมมากไม่ใช่น้อย แต่การทำถวายสังฆทาน สังฆะแปลว่าถวายสงฆ์ไม่จะเจาะจงกับภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ ถวายในท่ามกลางสงฆ์ การถวายสงฆ์ก็คือมาเจาะจง เรียกว่าสังฆทาน แต่ถวายโดยเจาะจง เรียกว่าบุคลิกทาน บุคลิกทานเนี่ยถวายแต่หน่วยเดียวและท่านเดียวองค์เดียว ก็ได้บุญไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ได้ไม่มาก ได้มากเป็นสังฆทาน ให้ทานทั่วไปไม่เจาะจงยกตัวอย่างให้ท่านเห็นเป็นสร้างถนนเปลี่ยนสาธารณประโยชน์ ขุดบ่อน้ำให้เขารับทานทั่วไปไม่เจาะจง หรือสร้างโรงทานเป็นต้น เป็นพระเวสสันดร พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร ให้กระตั้งโรงทาน ให้ทานทั่วไปทุกอย่าง ตลอดกระทั่งเครื่องสวินทิมผาพรให้ทางข้างค้างปัจเจกนา ให้ต่อยาจก ยาจกยามีพกเทียบไป โดยที่มาขอทานบางอย่างไม่ขอก็ให้ ทานบางอย่างขอถึงจะให้การให้ทานนี้ก็ตามขอเจริญพรท่าน อุบาสกบริการทั้งหลาย ถ้าเราให้ของเขาไม่ดีไป เราจะได้ของไม่ดีกลับมายกตัวอย่างอาตมานี่เอง บวชใหม่ๆมีผ้าไตรอยู่3 ไตรถวายหลวงตาไป เราก็ไม่ทราบว่าผ้านี่มันขาด มาจากร้านค้า หลวงตาก็ห่มไม่ได้ ถ้าเราไปบางสกุลเกิดมา กี่ครั้งกี่คราวก็ได้ผ้าขาดมาทุกครั้ง อันนี้ทานก็เหมือนกัน ทานโดยเจตนาของท่านที่บริจาคของนั้น แต่บริสุทธิ์ดี ต้องบริสุทธิ์ทั้งของเครื่องวัตถุ ไทยทาน ต้องบริสุทธิ์ทั้งจิตใจด้วย เจตนาของท่านก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย ที่มาถวายครั้งนี้นะ คำว่าบริสุทธิ์ หมายของวัตถุทานนั้นก็ต้องบริสุทธิ์ได้มาด้วยความชอบธรรม ไม่ว่าไม่ได้ไปโกงใครเข้ามาทำด้วยความเหนื่อยยากจึงบริสุทธิ์ ทานที่ให้แล้วบริสุทธิ์เจตนาก็ให้แล้วไม่หวังผลตอบแทน แต่ประการใดก็เรียกว่าเจตนาบริสุทธิ์ ถ้าให้หวังผลตอบแทนก็หมายความว่าเจตนาไม่บริสุทธิ์ ต้องการได้ของ ให้เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการค้า เป็นการค้าขายไปแลกเปลี่ยนกันไปตามวัตถุ ของบุคคลที่แลกเปลี่ยนกันนั้น อย่างนี้เรียกว่าทานปกติ ทานธรรมดา ทานที่สูงแต่นั้นแล้วก็ให้ไม่หวังผลตอบแทน จะเอาไปทิ้งไปขว้างยังไงก็ตามใจ นั้นมาบริจาคแล้ว ก็ชื่นใจ ดีใจ บริจาคไปแล้วขณะบริจาคนี้ก็สบายอกสบายใจหลังจากบริจาคจากแล้วก็ชื่นใจในทานการกุศลที่ตนบริจาคและได้กระทำแล้ว ทานได้กระทำแล้วเพราะอดีตที่ผ่านมา เวลาอนาคตเราก็จะแลแต่ชรา จะไปเว้ยเปลือยไข้ประการใดก็นึกถึงทานไว้ ที่เราได้ทำบุญไว้ครั้งอดีตและเมื่อชาติปางก่อน ตลอดเลยการปัจจุบันนั้นเราก็ดีอกดีใจชื่นใจ ด้วยบุญกุศลที่เราทำสร้างให้กับตนเป็นประการสำคัญ นึกถึงบุญ นึกถึงทานที่เราภาวนาไว้ ที่เราเคยมาปฏิบัติกรรมฐานบำเพ็ญจิตภาวนารักษาอุโบสถ งดเว้นสิ่งชั่วลาสามานทั้งหลาย จิตใจก็ใสใจสะอาดบริสุทธิ์ทานของท่านถึงจะบริสุทธิ์ด้วย ทานบริสุทธิ์ที่บริจาคจิตก็บริสุทธิ์ จิตจะบริสุทธิ์ได้ต้องสมาทานศีลบำเพ็ญศีล จิตจะสะอาดหมดจดได้ก็ต้องภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่ กายกายเวทนาจิตธรรม ทานเนี่ยมีสามประเภทด้วยกัน สำหรับทานปฏิบัติ ทานข้อต้นคือให้ ดีชั่วไม่เป็นไรให้ไปอย่างนั้น ให้ไปหวังผล เดี๋ยวตอบแทนได้บุญได้กุศลให้กับตัวเรา หรือให้เพื่อหวังผลจะแลกเปลี่ยน เป็นต้น ทานข้อที่สอง อย่างกลางให้แล้วไม่หวังผล ตอบแทนและไม่ต้องการอันใด อีกต่อไป ให้แล้วก็เลิกกันไปไม่จดไม่จำไม่จำไม่จดไม่จดไม่จำเพราะว่าทานนั้นไม่หวังผลตอบแทน ทานขั้นสูงของภาวนา จากบำเพ็ญจิตภาวนาแล้ว จิตก็ใสใจสะอาดบริสุทธิ์ ทานก็บริสุทธิ์เจตนาออกมาก็บริสุทธิ์เพราะจิตใสใจสะอาดเพราะเรามาบำเพ็ญศีล ปฏิบัติกรรมฐาน จิตใจก็สูงขึ้น ไปตามระดับของทาน สามารถจะกำจัดความชั่วจากตัวได้หวังผล ไปสู่มรรคสู่ผล จากสมบัติมนุษย์ เรียกว่ามนุษย์สมบัติ หวังผลไปถึงสวรรค์สมบัติ จิตมุ่งมาปรารถนานิพพานสมบัติได้ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ไม่หวังผลใดๆทั้งเครื่องสลินพิมพาภรณ์ก็ถอดให้ ไปได้ ทั้งพระมงกุฎ อยู่บนศีรษะ ก็ถอดให้ไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้หมดที่หวังผล พระโพธิญาณ ในอนาคตการเบื้องหน้าต่อไป ไม่จำเป็นต้องแค่นั้น แต่นายเนตรนายนา ก็ให้เป็นทานได้ควักออกไปได้ ดวงจิตดวงใจใสสะอาดก็สามารถให้ทานได้ แก้วตาทั้งสองข้างได้แก่พระชาลีวกัณหา ดวงจิตดวงใจนั้นคล้ายว่าคู่เครื่องกุกคลิก ร่วมชีวิตกันมาคือแม่สมติ แต่สามารถให้ทาน ไปได้เช่นเดียวกัน อันนี้ทานชั้นสูงที่สุดแล้ว สร้างความดีหวังครับชั้นโพธิญาณ ในอนาคตการ เบื้องหน้าติดต่อไป ทานจึงมีหลายประเภท ที่เราถวายทั้งทาน ถวายผ้าป่าถวายกฐิน มีคนแย้งกันว่าอานิสงส์กฐินดีหรือผ้าป่าดี บางท่านก็ว่าผ้าป่าอานิสงส์สูงกว่ากฐิน บางท่านก็ว่ากฐินสูงกว่าผ้าป่าไม่ใช่อยู่ตรงนั้น อยู่ที่เจตนา ของท่าน บางคนทำบุญมากมายก่ายกองแต่ไม่ได้บุญเลยจิตไม่มีความสุข ใจไม่สบาย เรื่องเหตุใด ทานนั้นจะช่วยได้ไหมแต่ทานไม่บำเพ็ญศีล ไม่บำเพ็ญจิตภาวนาแล้วมันก็ไม่สามารถจะช่วยได้เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าจึงบอกทำให้ครบสามวาระ ทานและก็ศีลภาวนา ทาน เราให้กันทั่วไปเป็นธรรมดา แต่ศีลปฏิบัตินี่จะได้แต่ตัวเอง มีภาวนาซึ่งเขาจะเกิดเมตตาจะให้ทานท่านผู้ใดก็เอาของดีให้ ของเสียจะไม่ให้ ให้ดีก็ไปได้ดีตอบแทนมา ให้ของชั่วเขาไปก็ได้ของชั่วตอบแทนมา ถ้าทำให้เพื่อนครบตามกำหนดตามวาระแล้ว ก็มีทานศีลและภาวนา ถ้าเป็นไหนมีสยาสายน้ำใจงาม จะเป็นสิ่งเรื่องง่ายจึงต้องเอาทานออกหน้า ถ้าหากว่าอัธยาศัยไม่ดี ไม่สนใจจะให้ทาน ไม่สนใจเมตตาจะช่วยเหลือท่านผู้ใดเลย ก็ไม่สามารถจะเข้าถึงองค์ศีลได้ แต่จึงเอาทานออกหน้าเป็นอันดับหนึ่ง ขอที่พึ่งแห่งสองคือจิตเป็นกุศลมีศีลมีสมาธิ จิตใจก็สะอาดหมดจดทานของท่านก็บริสุทธิ์ เจตนาก็บริสุทธิ์ ภาวนาก็อีกเจริญกุศลภาวนา ทานนั้นก็ได้ผล เห็นทันตา ด้วยการทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยจิตเป็นกุศล ทำด้วยอารมณ์ดีมีปัญญาไม่หวังผลจะแลกเปลี่ยนแบบประการใดสามารถให้ทานอันนี้ อุทิศผล ให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายาย หรือผู้ที่ตายจากโลกไปแล้วคือสำเร็จพบ หรือท่านที่ป่วย จะเป็นบิดามารดา ปู่ย่าตายายที่จะเป็นญาติพี่น้องท้องเดียวกันสายโลหิตเดียวกันก็ตาม ถวายสังฆทานให้ เพื่อให้เจ้ากรรมในเวรเจ้าเวรในกรรม ทานนั้นอาจจะได้ผล ในปัจจุบันถ้าเจริญกรรมฐานด้วยแล้วทานจะเห็นทันตา ในปัจจุบันนั่นเองแต่เราไม่สามารถมาเป็นศีลจิตภาวนาได้ทานนั้นอาจจะล่าช้า อาจจะไม่ได้ผลทันที แต่ประการใดจิตนี้เป็นกุศลมหากุศล มหากุศลติดปาก เกิดขึ้นแต่ดวงหทัยเขาจะอาจไม่ได้ทานนั้นจะส่งผลทันทีในปัจจุบัน ในขณะนั้น จิตใจก็สบายจิตใจก็มีความสุข ปราศจากทุกข์สมมาตรปรารถนาทุกประการ ก็ขออนุโมทนาสาธุการแก่ผู้บวชเนกขัมมะปฏิบัติ และโยมที่ถวายสังฆทานในโอกาสนี้นะ จงเป็นมหากุศล ดลบันดาลให้ความตั้งใจมา ตั้งใจจะถวายทานให้แก่ใคร อุทิศให้แก่บิดามารดา หรือผู้ป่วย หรือผู้ตกยากไร้อยู่ที่ไหนประการใด หรือเจ้าเวรในกรรมเจ้ากรรมในเวร จงมารับส่วนกุศลของเราณบัดนี้ยัตเตพันเตสังโฆ ส่วนหนึ่งขอบูชาพระพุทธเจ้า ส่วนที่สองขอถึงพระสงฆ์ ส่วนที่สามขอถึงผู้ทรงศีลทรงธรรม ที่ปฏิบัติกรรมฐานจะได้รับบุญอนุโมทนาส่วนกุศลรับใช้สอยร่วมกัน สี่ประการที่สี่นั่นแหละจะขอทานอันนี้ถึงโตชน จะเรื่องรับไปแล้วสู่พระเบญภพจะมารับส่วนทานการกุศลของท่านผู้บริจาค ในโอกาสนี้ เตือนที่ห้าต่อไป ขอเจ้าเวรเจ้ากรรมจงอโหสิกรรมเสีย อย่าสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันไปเลย จงงดเวรงดกรรม อย่าจองเวรจองกรรมกันชนะกันด้วยการอย่าจองเวรจองกรรมกับประการใด บริจาคจิตใจเสียสละความเชื่อจากตัวไปจะได้ไม่มีเวรมีกรรมมีภัยต่อตัวเองต่อไปตัวเองก็บริสุทธิ์ ปราศจากมลทินโทษ ไปไหนก็สะดวก ไปไหนก็สบาย ปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน จะมีที่พึ่งติดตัวท่านไปคือทานศีลภาวนาครบสามวาระ จิตใจท่านจะได้เป็นมหากุศล จะไปเกิดแห่งหนตำบลใด ถ้าท่านผู้ปฏิบัติทำได้ด้วย บริจาคทานด้วย เสียสละได้ด้วยเป็นทั้งทายกเป็นทั้งทายิกาเป็นทั้งอุบาสกเป็นทั้งอุบาสิกาเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งวิทยากร ครบถ้วนกระบวนการแล้วจะไปเหนือมาใต้จะเกิดแห่งหนตำบลใด จะไม่ไปสู่อบายนรกเกิดที่ละกายกับเดรัจฉานแน่นอนที่สุด จะไปเกิดในถิ่นฐานบ้านในหมู่บ้านเศรษฐีมหาเศรษฐี จะได้มั่งมีสีสุขต่อไป ประการที่สองจะไปเกิดแห่งหนตำบลใดประเทศถิ่นฐานใด จะมีญาติวงศาคณาญาติเป็นนักปราชญ์ เป็นบัณฑิต ตลอดกาลจะมีลูกมีหลานก็อย่านอนสอนง่ายทุกประการ ประการที่สามจะไปเกิดแห่งหนตำบลใด หรือประเทศถิ่นฐานใดก็ตาม จะเต็มไปด้วยเวชศาสตร์แพทยศาสตร์ ปฐมพยาบาลอยู่ใกล้ชิดมีคนอุปการะมีคนช่วยเหลือตลอดกาลเวลา ประการที่สี่นั่นแหละ จะไปเกิดแห่งหนตำบลใด จะมีแต่มหาวิทยาลัยการศึกษา ให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนและมีวิชาการในอนาคตการเบื้องหน้าศึกต่อไป ประการที่ห้านั่นแหละ จะไปเกิดแห่งหนตำบลใดจะมีเครื่องครบล้อมด้วยมนุษยสมบัติ ล้อมด้วยสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติอนาคตสุดท้าย แต่สะดวกสบาย ปลอดภัยทั้งน้ำทั้งไฟเครื่องใช้ บริขาร เครื่องใช้การอันใดมีครบถ้วนกระบวนการไม่เดือดเนื้อร้อนใจจากประการใด จะทำอะไรก็ปลอดภัย ไม่มีเสนียดจังไรในข้อสุดท้าย มีที่พึ่งทางจิตใจก็ได้มาจากทานศีลภาวนาขออนุโมทนา สาธุการต่อคณะเจ้าภาพและผู้ บวชเนคขมะ ปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ขอท่านทั้งหลายเข้าถึงพุทธธรรม เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติได้ขอให้ปฏิบัติโดยติดต่อเนื่องกันไป ให้มันเสมอต้นเสมอปลาย คนทำได้ทำดีไม่ได้ดีมันไม่ดีกำบัง ก็หมายความว่าทำไม่เสมอต้นเสมอปลาย ทำความดีผิดสถานที่ทำความดีผิดตัวบุคคล ทำความดีผิดกาลเวลา ทำความดีไม่เสมอต้นเสมอปลายถ้าทำเสมอต้นเสมอปลายปฏิบัติกรรมฐานเสมอต้นเสมอปลายท่านจะได้รับผลอานิสงส์สมมาตรศาสนาดังได้ชี้แจงแสดงมาณบัดนี้ ขออนุโมทนาสาธุการแก่ท่านทั้งหลายผู้ใคร่ธรรม ผู้ใคร่บุญ ขอให้คุณหนุนอุดหนุน จุนเจือ ให้ชีวิตท่าน มีประโยชน์ในชีวิตอันมีค่าเวลาจะได้มีประโยชน์ ต่อชีวิตของท่านที่มีค่ามีราคาแพง โดยตีค่าราคาไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ไม่เหมือนเพชรนิลจินดาจะตีราคาตามตลับตีราคาตามหนักบาทเป็นต้น ชีวิตนี้ไม่แรงแค้นชีวิตนี้มีแปลนแผนผัง ชีวิตนี้จะอยู่ได้ด้วยความเจริญสุขสุขเจริญวัฒนาสถาพรติดต่อไป ขอความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ ไม่คิดจึงหนึ่งประการใดสมมาปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทอญ